มีคุณวิน
ครับ
ตัว ช่วยชีวิตเชื่อเรื่องตัวเลขเหมือนกัน
เชื่อมาก
เออมันมายังไง moment นี้ดูทรงเรารีบแบบว่าอินเตอร์มากนะ
<laughs> เชื่อมากคือเป็นคนที่เชื่ออะไรกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
อืม อืม
คือจริงๆเลขทุกอย่างในชีวิตของผมอะที่ซื้อได้ผมจะซื้อเกือบหมดเลย
อืม จริงเหรอ
<chuckles> ใช่คือเพราะว่ามีเลขที่แบบเราชอบแล้วก็ถูกกับดวงเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าใช้เลขเนี้ย
อา อา
แล้วมันเข้ากับดวงเราแล้วมันชีวิตมันดี
อา อะฮะ
ก็เลยมีความเชื่อมาก
เวลาจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องดูตัวเลขก่อน
ดูตัวเลขก่อนใช่
อืมมีซินแสที่ปรึกษาส่วนตัวไหมอย่างงี้
ก็คือ มีครับมีคนที่ดูให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดูแบบเลขที่มันถูกกับดวงเราแล้วก็มีดูเลขที่
เอออะฮะ เออ
ให้หลีกเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพอมีเลขในใจอยู่ว่าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน
อะฮะอย่างงั้นเบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือ
ครับซื้อหมดทุกอย่าง <laughs>
โทรศัพท์ตัวไอ้ <laughs> รถเลขทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
ดูหมด
ดูหมดครับดูหมดเลย
อะฮะ แล้วยังไงครับทะเบียน 3ขข6มียังไงครับ
ทะเบียนบ้าน 3ขขเนี่ยผมว่า อยากโดนเหมือนกัน <laughs> อยากได้3ขข6
อา <laughs> เออ
ครับผมก็มีดูไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าคือทุกเลขมีความหมายที่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าเราเหมาะกับเลขไหนแล้วก็เราทำอะไรอยู่อยากได้อะไรมากกว่าครับ
เออ อืม อะฮะ อะฮะ
ใช่
จริง
แล้วเลขอะไรที่มันเป็นเลขมงคลสำหรับเรา
ๆเลข
เลข6 ครับ
เลข 6
เลข 6ใช่
อา เมื่อกี้แฟนคลับเขากรี๊ดกันใหญ่เลยเหมือนจะระดมมาช่วยวินประมูลแล้วนะ
โอ้ยินดีครับยินดีประมูลได้เลยนะครับ <laughs>
<laughs> เอ อ วินก็เล็งเลขนี้ไว้อยู่แล้วเหมือนกันว่า3ขข6
ใช่ครับ3ขขผมว่าพอมันเป็นอักษรเบิ้ลอะมันยิ่งทำให้ภาพรวมมันสวยอะเออพอเราได้ตัวอักษรที่มันเหมือนกัน
อะฮะ รวมทั้งสุรีด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ <laughs>
สุรีนี่มันมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับ
สุรีเนี่ยก็คือ เราได้คำนวณมาแล้วว่าตัวอักษรเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นตัวเลขอะมันรวมกันแล้วเป็นผลรวมเท่าไร
อา
<chuckles> ดูมาแล้ว
<chuckles> เออดูมาแล้ว
ดูแล้วดูมาดูเป็นชื่อที่โอเคมันผลรวมดีก็โอเคครับ
กลายเป็นว่าปีนี้เติบโตแบบก้าวกระโดดเลย
อ๋อครับ
โตถึง100 800%
ใช่ครับใช่ๆ
ใช่ในปีนี้แค่3ไตรมาสแรกก็ไป150ล้านแล้ว
อันนั้นเป็นงบของปีที่แล้วใช่ของปีที่แล้วทั้งปีครับ
อ๋อเป็นว่าปีที่แล้ว พอมันก้าวกระโดดอย่างงี้วินเป็นไงครับกับในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ธุรกิจ
โอ้โฮเหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยใช่คือมันเป็นตัวเลขที่เรารู้อยู่แล้วแหละครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าโอเคมันมี
เฮ้ยใช้คำว่าเหนื่อยเหรอ อืม
ลูกค้าที่มา support เราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะพอรู้ในใจอยู่แล้วว่ามันจะประมาณไหนแต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับผมคือพอยิ่งจากตอนแรกที่เราทำเล่นๆกันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้มันเริ่มจริงจังมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีพนักงานเยอะขึ้นมีระบบที่มันมาครอบคลุมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ใหม่สำหรับตัวผมเหมือนกันครับ
อืม แต่หลายคนมองว่าธุรกิจของวินนี่สวนทางกับเศรษฐกิจบ้านเราอยู่ตอนนี้
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนครับขอบคุณแฟนๆด้วยคือทุกคนแบบช่วยกัน support ช่วยกันโปรโมตอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็ ผมว่าอีกอย่างหนึ่งคือทานแล้วเขาน่าจะถูกใจคนไทยน่าจะถูกใจคนที่ซื้อไปแล้วไปทานอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบคนอยากลองแนะนำต่อบอกต่อกัน
อา เออ เออ แต่ถ้าเกิดว่าต่อให้โพรโมตกันยังไงถ้าเกิดคุณภาพของมันไม่ดีจริงมันก็ไปต่อไม่ได้ไงมันก็ไม่เติบโตขนาดนี้
ครับผมว่าก็สำคัญสำคัญสำคัญสุดคือ
เออ
core มันก็คือสินค้านั่นแหละ
เอ
ที่ลูกค้าได้ลองทานและลองชิมแล้วรสชาติโอเคถูกปากอะไรก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำครับ
อา เรามีเคล็ดลับยังไงครับในการจัดการเรื่องหลังบ้านเรื่องรสชาติอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยรสชาติขนมอะไร
เคล็ดลับเหรอครับ
อา
ผมว่าผมเป็นคนชอบทานอาหาร
อืม
แล้วต้องบอกว่าชอบทานของอร่อย
อืม
คือจริตของเราอาจจะถูกกับคนหมู่มากมั้งครับมันก็เลยออกมาเป็นแนวโน้มรสชาติที่ถูกต้อง ก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นน่าจะเป็นหนึ่งเหตุผลว่า taste ของเราน่าจะตรงกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย น่าจะคนชอบเยอะใช่
งั้นแสดงว่าในการพัฒนาสูตรแต่ละสูตรหรือเมนูแต่ละเมนูต้องใช้เวลาพอสมควรสิวินกว่าจะออกมาได้
โอ้ใช้เวลาเยอะมากครับกว่าจะออกมาหนึ่งรสชาตินี่คือชิมกันทั้งออฟฟิศส่งให้หลายคนชิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วพอเรา ทำเยอะมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อรสชาติตัวเองไม่ค่อยได้แล้วคืออยากให้แบบหลายๆคนได้ชิมเพราะบางทีแบบเราบอกอร่อยอ่ะคนน้องในทีมบอกไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะโหวตดีกว่าดู เสียงข้างมาก
ตอนนี้รสชาติไหนที่มาแรงที่สุดขายดีที่สุดในซูรีทุกสาขาตอนนี้
เป็นรสชาติ Birthday Cake ครับ
อา
ก็ผมว่า Birthday Cake เป็นหนึ่งรสชาติที่แบบคนน่าจะชอบเอาไปถ่ายรูปด้วยแล้วก็ทานอร่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยน่าจะชอบกัน
แต่มีเป้าหมายแบบขยายสาขาหรือเพิ่มเติมอะไรอีกไหมสำหรับเราเอง
มีครับก็มี plan อยู่เรื่อยๆว่าอยากขยายสาขาให้ครอบคลุม4ภาคไปให้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยครับก็อยู่ใน plan ของเราปีนี้แล้วแล้วก็เราอยากจะนำสินค้าของไทยเนี่ยออกไปต่างประเทศด้วยก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเรา
แปลว่าเราวางแผนออกต่างประเทศแล้วเรียบร้อยไหมครับ
วางไว้บ้างแล้วครับวางไว้บ้างแล้วใช่
อะฮะ
ตอนนี้ก็มาทุ่มเรื่องงานทำงานธุรกิจอย่างเดียวเลย
โอ้การแสดงยังทำอยู่ฮะ <laughs> ยังรับงานอยู่ฮะประมูลนี่ดีนะฮะ3ขขเนี่ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับ
ยังแล้วกัน
แปลว่างานด้านอื่นๆยังรับอยู่
มาร่วมกัน ยังรับอยู่ครับ
อาแต่งานต่างประเทศเราก็เยอะ
รับได้ฮะ
เอองาน
มากเหมือน
ครับ
global เราก็เยอะ
กันนะอยู่ไทยอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ไทยฮะอยู่ไทยเดี๋ยวเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเหมือนกันครับผมก็รับได้หมดครับรับได้เรื่อยครับ
แต่เหมือนโอกาสงานต่างประเทศเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
ก็เรื่อยๆประมาณนี้อยู่แล้วคือผมก็บินไปบินมาอยู่แล้วเป็นประจำอะไรครับก็เป็นปกติณตอนนี้
อือฮึ เรียกว่า Go Inter แบบเต็มตัวไหมสำหรับวินเองอะไร
ใช่ อินเตอร์เต็มตัวไหมเหรอก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
อะฮะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็คือแต่ว่าเราก็อาจจะมีฐานแฟนๆที่อยู่ในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีโอกาสที่ได้ไปหลายประเทศทั่วเอเชีย
อือฮึ
ใช่
ฝั่งอเมริกายุโรปเองนี่ก็งานแฟชั่นเราก็เยอะ เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับก็จะเป็นด้านของแฟชั่นก็จะไปทางยุโรป
อืม
ใช่ที่มิลาน
แต่จะมีงานต่างประเทศให้เราได้เห็นอีกไหมครับ
มีแน่นอนครับก็ยังรับงานอยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
แต่งานในไทยก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
ซีรีส์ยังถ่าย
รับฮะ
ยังซีดียังมีอยู่
อยู่ใช่ไหม ซีรีส์ยังถ่ายอยู่เริ่มถ่ายยัง
ซีรีส์ ซีรีส์กำลังจะเริ่มแล้วครับใกล้จะถึงความจริงแล้วครับก็อยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปทำการบ้านกัน
เนี่ยฮะ
อืมเรียกว่าโอกาสเข้ามาหาเราเยอะมาก เป็นยังไไงบ้างครับสำหรับตัวเอง
ก็ดีใจครับก็ดีใจก็ happy แล้วก็รู้สึก enjoy กับสิ่งที่เราทำอยู่ถึงแม้จะหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันยังมีความสุขในการที่เราได้ทำทุกสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้
อืม
ครับ
แล้วตอนเหนื่อยเราทำยังไงอะให้กำลังใจตัวเองยังไงหรืออะไร
ตอนเหนื่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะนอน ก็คือเพราะเวลานอนน้อยมากแล้วเพราะว่าทำ2อย่างมันแทบจะเอาเวลาทั้งชีวิตไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่บ้านฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับง่ายๆเลย
อะฮะ
basic มากใช่
อะฮะทุกอย่างมันลงตัวหมดไหมทุกด้านไหมสำหรับเราเอง
เออ
โอ้ยังครับยัง <chuckles> ยังอีกไกลครับ
จริงเหรอ แต่ทุกคนมองว่าตั้งแต่วินเข้าวงการมาไม่ว่าวินจะจับต้องอะไรมันคือ
ครับ
success หมดทุกอย่างเลยไม่มีอะไรที่แบบ
โอ้โฮไม่ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆหลังบ้านมันวุ่นวายมากแหละแต่ว่าภาพที่ทุกคนได้เห็นมันก็คือแบบอาจจะแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหลังบ้านนี่มันก็หัวปั่นกันหมดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าที่มันจะออกมาเป็นอย่างงี้เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งสำคัญคือ
อะฮะ
เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเราจัดการมันยังไงให้มันออกมาดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่ครับ
อา เหมือนวิน balance ชีวิตได้ดีอะทั้งส่วนของ part ธุรกิจหรือ part วินนักแสดงหรือว่าแฟชั่นไปด้วยกันหมดเลยมันส่งเสริมกันไปหมดเลยอะ
เหรอครับ ก็เริ่มจะ หงายหลังแล้ว <laughs> ก็เหนื่อยก็คืออย่างที่บอกเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆแต่ว่ามันยัง
เหนื่อยเออๆ มาก
enjoy ในสิ่งที่เราทำอยู่ทุก part
อืม
ก็เลยยังรู้สึกว่ายังมีแรงที่จะตื่นมาทำทุกอย่างพร้อมๆกันอยู่
อา
แต่ถ้าแก่กว่านี้อายุมากกว่านี้ก็ไม่แน่
อา อา
เราพูดขนาดนี้เรามีเป้าหมายอะไรที่เราอยากจะทำ
เป้าหมายของผมเหรอครับ เป้าหมายของผมก็คง อยากเกษียณเร็วมั้งครับ
ใช่
อยากเกษียณเร็ว
เท่าไรเราวางไว้เท่าไร30เปล่า40 40 35เออเราวางไว้35
35 ครับ 35
ทำไมอยากเกษียณเร็ว
เพราะอยากสบาย
อยากใช้ชีวิต <laughs> มันว่า
<laughs> รู้สึกว่าเราอยากเหนื่อยตอนเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราแบบอยากใช้ชีวิตชิลๆเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยตอนแบบโต
เออ เออ เออ
เรียกว่า35นี่เราอยากจะเกษียณแล้วจากวงการ
อะไรนะครับ
อยากจะ
เรียกว่า35นี่เราอยากจะแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆแล้ว
ก็อยากใช้ชีวิตชิลขึ้นกว่าตอนนี้นะผมว่านะก็คือก็คงยังทำงานอยู่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบหนักเท่านี้ไม่ได้เครียดขนาดนี้
เออ ไม่ต้องทุ่มทั้งตัวขนาดนี้
ใช่ครับใช่
ชิลๆมีเวลาชิลๆบ้าง
ชิลๆได้อยากทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ <laughs>
เออ ทุกวันนี้มีโอกาสบ้างไหมคำว่าชิลๆสำหรับวินเมธวิน
ไม่ชิลเลยครับทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกพอผมทำหลายอย่างเงี้ยเวลามันก็แทบ
เออ <chuckles>
จะตลอดเวลาแล้วอะถ้าตัดเวลานอนออกไปอย่างเงี้ยก็ตื่นมาก็คือทำงานเลยไม่ทำตรงนี้ก็คือต้องทำตรงนี้ไม่ทำตรงนี้ก็ต้องทำตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบใช้เวลาของเราทั้งหมดเลยณตอนนี้ครับ
เออใช่ เออ เออ มันหนักเกินไปไหมเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเออมันหนักเกินไปหรือเปล่ามัน
โอ้บ่อยครับ
เออ
บ่อยเวลาอาบน้ำเนี่ยเป็นเวลาช่วงที่เราจะได้คิดว่าเราแบบจะได้อยู่กับตัวเองเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบ
เออ
คิดว่าแบบมันหนักเกินไปไหมหรือว่าด้วยอายุเท่านี้มันหนักเกินไปไหมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรายังมี energy อะที่ตื่นมาแล้วมันยัง fresh ใหม่หรือว่ายังพร้อมที่ยังลุยยังอยากทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอาจจะมีแบบคนในทีมเราพอสมควรแล้วที่เราไม่สามารถถอยหลังได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องดูแลเขาพวกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเป็นอะไรอีกหนึ่งแรงผลักดันให้เราทำต่อไป
อืม ตอนนี้ดูแลพนักงานกี่คนแล้วครับวิน
ตอนนี้ประมาณ250คนครับ
โอ้โฮ
เยอะนะ
ครับ
250คนเยอะมาก
ใช่ๆเพราะว่าของผมคือผลิตเองด้วยแล้วก็มีพนักงาน
เออ
back office ด้วยครับแล้วก็มีพนักงานหน้าร้านด้วย
อะฮะ
ครับ
ตอนนี้สร้างตึกออฟฟิศได้แล้วล่ะทีเนี้ย <chuckles>
โอ้ยังครับอีกไก กลครับอยู่ไกลครับทุกวันนี้กดอนุมัติเงินเดือนก็หงายหลังอยู่ครับปวดหัวเลยเครียดเลยครับ
ยังไง อ๋อเพราะต้องดูตัวเลขด้วย
นั่งเงิน
<laughs> ใช่ครับ <laughs> ครับผม
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
อินเสิร์ตนิดนึง มีอะไรช่วย
นี้ด้วยค่ะ
ทำเหงื่อก่อน